ใบจะไม่สด มันดูดน้ำไม่ได้นะครับ ดูดน้ำไม่ได้กระปรุงอาหารก็มีปัญหาก็จะเหลือง แล้วค่อยๆทิ้งใบลงไป อันนี้ปูนพวกนี้มันเผามาแล้ว มันร้อน มันเป็นตัวปรับสภาพที่หิวน้ำอ่ะพอผ่านการเผาด่างจัด พอลงไปเสร็จปุ๊บก็ดูดน้ำ
คือในตัวของมันมันต้องการน้ำอยู่แล้ว
ใช่
พอเอาลงดินไปปุ๊บพื้นที่ปริมาณไอ้พื้นที่โดยรอบๆเนี่ย
อ่า
มันจะดูดน้ำเข้าตัวมันหมดเลย
มันจะดูดน้ำเข้าหาตัว
ทั้งดูดทั้งรากทั้งต้นทั้งใบ
ใช่ แล้วอีกอย่างก็คือ
ถ้ารากไปโดนมันใช่ไหม
ด้วยด้วยความเป็น พี เอช มันจะถูกถูกบล็อกที่ปลายรากด้วย
อืมก็ดูดอะไรไม่ได้เลย
อ่า พี เอช จัด ใช่ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเล็กครับ
ผมสั้นครับ วันนี้ ทีมงานเกษตรรับทราบนะครับ ก็พามาลง ลงแปลงนะครับ ตรงนี้อยู่ที่บ่อทองนะครับ เป็นแปลงมูซันคิงของ ของเสี่ยแบงค์นะครับ ตรงนี้ ปัญหาตรงนี้ที่พาเพื่อนๆเกษตรรับทราบมามาดูตรงนี้ก็คือว่า พื้นที่ ตรงนี้ภาพรวมเป็นดินดินค่อนข้างดีดินปกตินะครับ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ก็คือว่า เขาใส่ตัวที่ที่เป็นด่างลงไปค่อนข้างจัด แล้วอาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เลยอยากจะนำเสนอให้ ให้พี่น้องเกษตรรับทราบนะครับ ได้รู้ว่า ความจัดของแต่ละแต่ละประเภท ด่างจัดหรือกรดจัดเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงเนี้ย เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่ผ่านมาผ่านแล้งนะครับแล้งจัดนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยเจ้าของเขาก็ใส่ปุ๋ย นะครับ เจ้าของแปลงนะครับใส่ปุ๋ย ปรากฏว่าเขามาวัดค่า พี เอช นะครับ จังหวะนั้นพอดี พี เอช มันลดต่ำลงไปอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ นะครับ มันเป็นช่วงที่ ใส่ปุ๋ยใหม่ แล้วเขาก็ตกใจนะครับ ตกใจ มันเป็นกรด เพราะนั้นเขาก็ ไปหา ตัวที่เป็นด่าง มาปรับ ปรากฏว่านะครับ ปรากฏว่าคนงานเนี่ยเขา ใส่แต่ละต้นเนี่ยไม่เท่ากัน บางต้นก็ลงหนัก บางต้นก็ ลงน้อย ไอ้ที่ลงน้อยๆก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าดีไป พอลงหนักๆเข้าปุ๊บนะครับ มัน อาการที่มันเกิดขึ้นมาก็คือว่าใบอ่ะมันจะสลดเหี่ยว คล้ายๆกับว่า ไม่ได้กินน้ำนะครับ ดูดน้ำไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวจะพา วันนี้จะพา เพื่อนๆไปดู <coughs> ต้นที่มีปัญหานะครับ ต้นที่มีปัญหาว่า อาการเหี่ยวของ โดนด่างจัดๆเป็นยังไงนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะได้ทำการวัดค่า พี เอช นะครับ ค่า พี เอช เบื้องต้นนะครับ โดยใช้เครื่องมือ นะครับ ที่ใครๆเขาก็รู้จักดีคุ้นเคยนะครับ ตัวนี้นะฮะ ครับตัวนี้ เป็นการวัดค่า pH เบื้องต้นเท่านั้นนะครับนะฮะ แล้วเราก็มีทีมงานนะครับ น้องเล็กนะครับมาช่วยในเรื่องของการเก็บตัวอย่างดินนะครับที่นี่นะครับเข้าห้องแลบเช็ค pH จริงๆนะครับว่าเป็นยังไง ส่วนในเรื่องการเก็บนะฮะส่วนในเรื่องการเก็บเนี่ย เนื่องจากมันเป็นเป็นแปลงทุเรียนนะครับพืชสวน มันจะไม่สามารถเก็บ ทั่วไปเหมือนแปลงนาข้าวหรือว่าพืชไร่ได้นะครับมีปัญหาต้นไหนนะครับเราจะเช็คต้นนั้นนะครับ ในดินปกติมันไม่มีปัญหาอยู่ละนะครับเราจะเช็คในต้นที่มีปัญหาแล้วเอาดินชุดดินไปไปเช็คดูนะครับว่าเป็นยังไง นะเพื่อให้พี่น้องเกษตรรับทราบได้รู้ว่าผล เวลาเราวิเคราะห์ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูต้นที่มีปัญหากันนะครับ ครับดูต้นแรก นะฮะ ให้ดูที่ที่พื้นดินก่อนนะครับ เนี่ยเป็นแร่เป็นแร่ด่างขาวๆเนี่ยนะครับเป็นแร่ด่างที่ ที่ได้เอามาใส่ตอนนั้น ใส่ไปเยอะมากนะครับ ตอนนี้ใส่ปุ๋ยไปแล้วสาม สามครั้งนะครับก็ยังก็ยังมีค่า pH ยังไม่ได้หล่นเท่าไหร่มากนะครับยังยังมีค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แล้วอาการ นะครับ อาการที่มันเกิดขึ้นเห็นไหมฮะ เหลือง สลด ไม่สดไม่ปกติ แต่ไม่ตาย เหมือนขาดน้ำ
อ่าอาจารย์ครับอย่าง
ครับ
อย่างเป็นกรดแล้วใบเหี่ยวกับเป็นด่างแล้วใบเหี่ยวมันต่างกันไหมครับ
ต่างตรงนี้อาการ ความเหมือนความแตกต่างนะคือถ้ามันสุดโต่ง
อืม
กดจัด อาการจะคล้ายๆกัน
อย่างใบเหลืองก็เหมือนกัน
ด่างจัดก็คล้ายๆกันครับ
ด่างก็ใบเหลือง
ด่างก็เหลือง
อืม
กรดก็เหลือง
กรดก็เหลือง
แต่ข้อดีของของกรดหมายถึงว่าถ้าเราแก้แก้เสร็จเรียบร้อยมันจะเขียว
อืม
นะครับมันจะเขียวแต่ถ้าด่างเนี่ย ถ้าแก้ ถ้าแก้ไม่ถูกนะครับแก้ไม่จบมันก็จะเหลืองไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
อ่ะถ้าเป็นด่างอย่างนี้ยครับเราจะแก้ยังไงครับคือเราใส่ปูนเปลือกหอยไปเนี้ย แล้วมันเป็นด่างด่างจัดควรเราควรจะแก้เบื้องต้นเนี่ยจะแก้ยังไงครับ
อืม แนวทางแนวทางของของผมเองเนี่ยนะครับผมใช้ ผมใช้กรดนะครับมาแก้ด่างตรงนี้เพราะว่าโดยภาพรวมเนี่ยผืนดินภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้เป็นด่างทั้งหมด มันเป็นด่างเฉพาะต้น
อืม
ที่ทำลงไปกับมือของเราเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแก้ก็คือแก้เฉพาะต้นตรงนี้ ผมใช้ ปุ๋ยที่มันเป็นกรดนะครับ ผมใช้ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ เอามาแก้ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นด่างที่หน้าดิน เท่านั้น
โอเคแล้วควรใส่ประมาณกี่ครั้งถึงจะจะเห็นผล
เน้นความเน้นความบ่อยอย่างต้นสเปคเนี้ยไซส์เนี้ยนะครับโดนด่างมาละนะครับค่อนข้างจะจัดจัดมากเลย จะใช้ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ หนึ่งกำมือ นะครับหนึ่งกำมือ หว่านนะครับ หว่านได้รอบนะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณนะครับ อีกประมาณ สิบห้า วันนะครับ สิบห้า วัน ยี่สิบ วันก็ช้าไป
อืม
เอามาหว่านอีกนะครับ หว่าน สองถึงสาม ครั้งนะครับ อาการมันจะค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นนะครับ อันนี้แนวทางที่ทำกันมา
อาจารย์ครับผมสังเกตดูเนี่ยในแปลงเนี่ย
ครับ
มันส่วนมากก็จะเหลืองอะนะ
อืม
แต่ถ้าไอ้ที่มันต้นที่มันเขียวๆอยู่อย่างเงี้ยคือคือเขาใส่ปูนน้อยใช่ไหมครับ
อ่า อันนี้ส่วนหนึ่ง หนึ่งก็คือใส่น้อย
อืม
อันที่สองก็คือ จริงๆแล้วระบบรากทั้งหมดมันดีหมดนะ นะครับ มันดีหมดเลย แล้วต้นไหนที่โดน โดนน้อยนะ มันก็รัดยอดใบสด
อืม
ต้นไหนที่มันโดนเยอะ อะอย่างเงี้ย
อืม
ขนาดสลายไปแล้วเนี่ย มันยัง มันยัง
แข็งโป๊กเลยจัง
แข็งโป๊กเลย เห็นไหม มันยังเหลือร่องรอยให้เห็นอีกเยอะมาก อย่างเงี้ยนะครับ
โอ้อย่างนี้มันก็ตกค้างได้นานนะครับ
มันอยู่ มันอยู่ได้นาน อยู่ได้นาน เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราโจมตี จริงๆนะปูนเปลือกหอยเนี่ยมันดี
อืม
นะค่า พี เอช มันค่อนข้างสูงนะครับ ไม่ต่ำกว่า สิบเจ็ด อ่ะ เอางี้แล้วกัน ที่ ที่เราวัดกันใช่ไหมนะครับ ดี ใส่ช่วงหน้าฝนจัดๆ ดีมากนะ หรืออย่าง พี่น้องทาง ทาง ทางใต้นะครับ พี่น้องทางใต้เนี่ยเขา เขาได้รับฝนบ่อยนะปริมาณฝนมันเยอะ
อืม
แล้วก็เวลาใส่ปุ๋ยปุ๊บเนี่ยบวกกับน้ำฝนเนี่ย ความเป็นกรดมันจะเยอะ
อืมอ่า
เพราะฉะนั้น เอาตัวนี้ไปปรับจะดีกว่า
คือคือ
ใช้ได้
สรุปว่าทางใต้เนี่ยคือฝนตกเยอะมันก็เป็นกรดเยอะ
ใช่ ใช่
เอาไปใส่จะดีมากทางใต้
อ่า ทั้ง ทั้งปูนเปลือกหอยก็ได้
อืม
โดโลไมต์ก็ได้นะครับ โดโลไมต์ก็ได้ อ่า เดี๋ยวผมจะวัด วัด พี เอช เนี่ยนะครับ เอาวัดตรงที่มีปัญหาเนี่ย เขาใส่ปุ๋ยไปละ พี เอช น่าจะไม่เท่าไหร่ พี เอช ลงมาที่ มาที่ห้า อาจจะเป็นห้า ห้าจุดห้า ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง เพราะเขาใส่ปุ๋ยไป
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้เรามาวัดอะอยู่ที่ หกจุดห้า แล้วก็เจ็ด
ก็เกือบเจ็ดนะครับ
เกือบเจ็ด
อันนี้ขนาดใส่ปุ๋ยไปยังได้ห้าอยู่นะ
ใช่ อันนี้ลงปุ๋ยไปยังได้ ได้แค่ห้า เพราะฉะนั้นถ้าไม่ลงปุ๋ยเนี่ย จะหนักกว่านี้นะครับจะขึ้นสูงมาก
อืม
อ่ะ ดู ดูลักษณะ ใบมัน ใบมันสลดนะครับ ใบมันสลด ไม่สดชื่น เหมือนดูดน้ำไม่ขึ้นเลย
ใบมันก็จะจะแข็งๆเนาะอาจารย์
ใช่ มันจะด้านๆ
ด้านๆแข็งๆ
เห็นไหม อันนี้ก็จัดเหมือนกัน ด่างจัดเหมือนกัน
มันก็มีที่ต้นที่แตกใบดีก็มีนะครับ
ใช่ ไอ้อย่างนั้นน่ะเขียว
แสดงว่ามันปลดปล่อยเอ่อไม่ไม่ไม่ได้ปริมาณที่เยอะใช่ไหมปูนปูนเปลือกหอยนะ
ปูนอ่ะใส่ลงไปน้อย
อืมใส่น้อย
อ่าแล้วก็มันผ่านช่วงการให้น้ำให้ให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ มันก็เริ่ม เริ่มคลายตัวเริ่มดีขึ้น หลังจากนี้ไปมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่แก้เลย ไม่ลงปุ๋ยไปไม่แก้ด้วยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์มันก็จะหนักกว่านี้
อืม
ไปถึงที่สุดก็คือตายเลยก็มี
แต่ว่าผมเห็นบางต้นนี่ตายเลยนะ
ตายหลายต้นเลย
ค่ะเห็นเห็นบางต้นอ่ะเขาใส่แบบใส่อย่างนี้เลยไอ้ปูนเนี่ยครับ
อืม
ขาวเต็มเงี้ยตายเลยนะ
ใช่ ตายเลยร้อน
พี่ อืม
ร้อนจัด นี่ก็ต้นที่ลงด่างไปจัดจัด คือคนงานเนี่ยเขาเข้าใจต่างกัน เวลาเราบอกอีกอย่างหนึ่งเขาก็มาใช้อีกอย่างหนึ่งนะ ต้องไอ้เรื่องคนงานนี่สำคัญ
อืม
นะครับ ต่อให้เราแนะนำดีอะไรดีก็แล้วแต่ รับหลังแป๊บเดียวไปทำธุระกลับมาเรียบร้อยเลย มักง่าย
อืม
หยิบใส่ใกล้ต้นเลย มาดูใกล้ๆครับ เป็นเคสที่ผมปวดหัวมากกับคนงาน เนี่ย หยิบวางใกล้ต้นอย่างเงี้ยนะ แข็งโป๊กเลย แข็ง
ถ้าอย่างนี้มันรากมันจะร้อนใช่ไหมครับอาจารย์
ร้อนครับ
มันก็
จะดูดน้ำออกหมดเลย
อืม
แล้วมันก็ดูดน้ำไม่ได้นะ
อย่างเงี้ยฮะรากตายแล้วนะเนาะ
อ่า ทั้งทั้งที่ต้นมันน่ะ มัน มันไม่ได้ป่วยนะนะครับ ต้นมันก็สดปกตินะครับ ไม่มีป่วยเลย ต้นดี แต่ดูดน้ำไม่ได้ อ่ะ เอาง่ายๆ ถ้าสมมติว่าเรา เราจะลองวัดเล่นๆดูอ่ะ ที่
ขึ้นเรื่อย
ขึ้นมันจะขึ้นมาเรื่อยๆ เพิ่งใส่ปุ๋ย ฝนก็ตก จริงๆนะ พี เอช มันต้องหล่นไปอยู่ที่ สี่จุดห้า มันถึงจะได้
ๆอืม
แต่ พี เอช ไม่หล่นเลย นี่ก็เป็นเคสที่ให้เพื่อนๆนะครับ เกษตรรับทราบเนี่ย ได้ดูนะคืออาการนี้นะครับ รับด่างจัดเกินไป และปริมาณที่ใส่ลงไปแล้วก็เยอะด้วย ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ จริงๆแล้วควรใส่ปริมาณที่น้อยนะครับ ใส่ที่น้อยแล้วก็บ่อยนะครับ ปรับภาพรวมทั้งหมดนะ แต่ถ้าจะให้เลือกชัวร์ที่สุดอะมากหน่อยก็ไม่มีปัญหานะครับ บ่อยหน่อยก็ไม่มีปัญหา ก็คือยิปซัมนะครับ พี เอช ของยิปซัมมาอยู่ที่ เจ็ด นะครับ กลางๆนะครับ จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้สักเท่าไหร่ หรือไม่มีปัญหาเลยดีกว่านะ
อืม
ตรงนี้ เดี๋ยวแค่ตรงนี้เราจะ เราจะเอาหน้าดินออกนะ เราเราจะสุ่ม สุ่มดินนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ทางน้องเล็กเขาจัดการ ตอนนี้ pH อยู่ที่ที่หกละ
อย่างสุ่มดินนี่เราต้องเอาจุดนี้จุดนี้จุดนี้ไหม
ใช่ครับ เราจะเอาตรงนี้จุดหนึ่ง
สามจุด อืม
ตรงนี้จุดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งเอาสามจุด แต่เราจะเอาหน้ามันออกนะครับ งูแปลงหนึ่งนะครับตรงนี้ตรงนี้เรียกว่าแปลงหนึ่ง โอเค เราทำการเอาดินเนี่ยไปเช็ควิเคราะห์นะห้องแลบนะครับ จริงๆแล้วเขาตรวจเช็คฟรีนะครับ เราจะได้รู้ในเรื่องของค่า pH นะครับแล้วก็ธาตุอาหารบางตัวนะครับหลักๆ เรากลับมาดู ค่า pH โอเคอยู่ที่หกนะครับ ถ้าในเคสเนี้ยหลายๆหลายๆคนนะ พี่น้องชาวเกษตรรับทราบเขาก็เอาไอตัวเครื่องวัดมาจิ้ม ค่า pH หก ถามว่าดีไหมดีนะ
อืมดี
อ่าถือว่าเป็น pH ที่ดี
ใช่
เทพมากเลยนะครับแต่ pH ที่เราวัดเนี่ยคือมาวัดหลังจากที่มันมีปัญหา เราต้องมองย้อนกลับไป สองเดือนที่แล้ว ตรงนั้นนะปัญหาอยู่ตรงนั้นนะนะครับก็คือส่งผลให้เห็นแบบเนี้ย แล้วมันส่งผลให้เราเอาเครื่องมาจิ้มอยากรู้พอมาจิ้มเสร็จปุ๊บ pH ก็ดี
อืม
มันเลยเวลามาแล้ว
อ่าสองเดือนแล้วอ่ะ
มันเลยแล้วครับมันเลยเวลามาแล้ว นะเดี๋ยวเราจะไป อีกสองต้นนะครับ จริงๆตรงนี้เยอะมาก เป็นจริงๆเกือบทุกต้น นะ แต่พอได้รับฝนฝนถือว่าฝนมาประทานเนี่ย ประทานพรมาให้เลยฝนตกติดต่อกันสามวันสี่วัน นะครับดีขึ้นมาเยอะมากนะ ไปเดี๋ยวไปต้นนู้น นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ อาการ หนักเหมือนกัน ใบจะไม่สดเหมือนดูดน้ำไม่ได้นะครับดูดน้ำไม่ได้ก็ปรุงอาหารก็มีปัญหาก็จะเหลือง แล้วค่อยๆทิ้งใบลงไปนะครับ
อาจารย์ครับเอ่อปูนเนี่ยมันช่วยดึงน้ำออกจากต้นด้วยใช่ไหมครับมันถึงจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ปูนพวกนี้มันเผามาแล้วมันร้อน
อืม
มันมันเป็น เป็นตัวปรับสภาพที่หิวน้ำอ่ะ นะ พอผ่านการเผาด่างจัดพอลงไปเสร็จปุ๊บก็ดูดน้ำ
คือในตัวของมันมันต้องการน้ำอยู่แล้ว
ใช่ ต้องการน้ำ
พอเอาลงดินไปปุ๊บพื้นที่ปริมาณไอ้พื้นที่โดยรอบๆเนี่ย
อ่า
มันจะดูดน้ำเข้าตัวมันหมดเลย
มันจะดูดน้ำเข้าหาตัว
ทั้งดูดทั้งรากทั้งต้นทั้งใบ
ใช่แล้วอีกอย่างก็คือ
ถ้ารากไปโดนมันใช่ไหม
ด้วยด้วยความเป็น pH มันจะถูก ถูกบล็อกที่ปลายรากด้วย
อืมก็ดูดอะไรไม่ได้เลย
อ่า pH จะ ใช่ ดู <coughs> นะ ใส่จน จนตัวมันจับตัวเป็น เป็นซีเมนต์ขนาดเนี้ย นะ อย่างเงี้ย ต้นไม่ป่วย ไม่มีโรค ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยไม่เจอโรคไม่เจอเน่าคอดิน โดยเพราะที่มันด่างจัดเน่าคอดินเลยไม่มี
มันเป็นซะอย่างนี้ไอ้อย่างนี้มันมีโอกาสรอดไหมครับอาจารย์
แบบนี้มีโอกาสรอด มีโอกาสรอดถามว่าสูงไหมมีโอกาสรอดสูงนะ หนึ่งเพราะ ไม่เป็นโรคละ
อืม
สอง ระบบรากอะยังพอใช้ได้อยู่ ก็แค่ปรับ ปรับ พี เอช ด้านหน้า นะ แล้วที่เราเลือกใช้ยี่สิบเอ็ดศูนย์เพราะว่าเราต้องการไนโตรเจนเนี่ยคือมันจะขาดไนโตรเจนไปด้วย
แล้วถ้าเราทำแบบวิธีกลนะครับแบบเอาจอบ
เขี่ยออก
เคลียร์ออก
โคตรดีเลยถ้าทำได้
มันก็มันก็ได้อยู่นะอาจารย์
แจ๋วเลย อ่า เนี่ยต้องให้คนงานมาทำแต่มันเยอะไง
แต่มันเยอะนะ ห้าพันต้นอ่ะ
อ่า เอาเข้าอ่ะได้
ไม่ถ้า
อ่ะลองดูอ่าถ้าอย่างเงี้ยได้
เนี่ย อ่ะเนี่ย ถ้าจะแก้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่จะยากนะ ผมว่า
ขูดออกเลย
เอออย่างเงี้ย
อ่าขูดทิ้งกันเลย โอ้โหหนาหนาเตอะเลยนะ
เนี่ยผมว่ามันจะฟื้นไวกว่าไหม
จะไวกว่า
อืม
แล้วเราก็ลงตัว
ปูนี่
ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เออบางคนมีสามสิบศูนย์ศูนย์ก็ได้นะก็ได้เหมือนกัน โหใส่ใส่หนาขนาดนั้นนะเหมือนเอา มาฉาบเลยนะ ต้นที่มันมีปัญหาก็ทำแบบเนี้ยเอางี้แล้วกัน
มัน ใช่ก็ทำเป็นบางต้น
อ่า ต้นที่ หลุดปัญหาไปแล้ว มันสดละขึ้นมาปกติแล้วก็ก็ปล่อย ต้นแบบเนี้ยก็ต้องทำแบบเนี้ยคือต้องต้องเอาออก
อืม มันก็ไม่ได้แก้ทุกต้นนะนะครับ
อืม
ดูแล้ว
บางต้นเนี่ย
สักสิบเปอร์เซ็นต์ได้
สิบเปอร์เซ็นต์
<laughs>
สิบเปอร์เซ็นต์ก็ร้อยละสิบ พันละร้อย
อ่า
ก็ประมาณ
มันมันก็กว่าสิบเดียวมันครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
อ่า อ่ะเราจะสุ่มตรงนี้ด้วย
ห้าสิบห้าสิบ
เราจะสุ่มดินตรงนี้ด้วยไอ้ตรงนี้ สามจุดเหมือนกัน การตรวจด้วยเครื่องมือแบบนี้นะครับมันมันชั่วคราวนะครับมันชั่วคราวแต่ถ้าเกิดว่าส่งเข้าห้องแลบนะครับให้ ให้ทีมงานเขาตรวจนะครับเขาจะค่อนข้างจะละเอียดกว่านะครับ แล้วเราก็จะดูได้ว่า สิ่งที่เขาตรวจมาให้ก็คือมีทั้งอินทรีย์วัตถุเท่าไหร่นะครับที่เรา ต้องเติมลงไป ค่า โอ เอ็ม นะครับ Organic Mass แล้วก็ เอ็น พี เค เขาก็จะเช็คให้นะครับ ตรวจฟรีด้วยนะครับตรวจฟรีสวพน่าจะทุกทุกที่นะครับ ถ้าถ้าเป็นทางจันทร์ ส่งตรวจถ้าสมมติว่ามัน มันติดคิวเยอะเขาก็จะส่งไปที่ ฉะเชิงเทรานะครับตรงโน้น คือพอเขา ทางห้องแลบเนี่ยเขาวิเคราะห์มาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมีการ มีการคำนวณว่า ปัญหาตรงเนี้ย ต้องใช้ปูนขาวหรือยิปซัมหรืออะไรต่อมีอะไรต่างๆนะฮะเขาก็จะบอกวิธีแก้ให้ โอเคเรียบร้อยครับ
อือหือ
เห็นไหม เท่าไหร่ครับ
มันน่าจะ สิบแล้วมั้งครับ
เห็นไหม
อืม อันนี้คือชั้นดินที่พืชกิน
ที่ที่มันมีปัญหาแต่ที่เราวัดชั่วคราวเนี่ยคือมันโดนปุ๋ยไปแล้วไงใช่ไหม
ไปเลย
นี่แหละคือความน่ากลัว เวลา เวลาปรับค่า พี เอช นั่นเนี่ย ด่างจะจัดเนี่ยมันลงมาอยู่ในระดับ ประมาณสิบห้าเซน นะครับประมาณสิบห้าเซนคือตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาหน้าดินไปตรวจนะครับมันก็จะเจอปุ๋ย เอ็น พี เค ที่เราใส่ลงไปนี่แหละแล้วก็เจอความเป็นกรดเพราะฉะนั้นวิเคราะห์ออกมาจะไม่ได้นะครับ
อ๋อถึงว่าเขาเขาเอาหน้าดินออกอินทรีย์วัตถุออกแล้วเอาข้างล่าง
ใช่ เอาข้างล่าง
สิบห้าถึงสามสิบเซนได้
ประมาณนั้นประมาณสิบห้าเซน สิบห้า ยี่สิบเซนอยู่ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นช่วงสิบ
อืม
ช่วงถึงสิบห้าเซนเนี่ยเอาทิ้งก่อน เอาตรงนั้นอย่างที่เราทำนี่แหละเอาไปตรวจ
เพราะว่าข้างบนนี่มันจะแกว่งใช่ไหมมันจะสวิงเพราะว่าใส่ปุ๋ยอะไรไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ครับมันจะสวิงตัวนะ
อืม
อ่ะโอเค จบตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปตามแปลงที่เป็นกรดจัดนะครับแล้วเราก็จะไปเก็บตัวอย่างเหมือนเดิมแล้วไปวิเคราะห์กัน นะฮะ แต่สุดท้ายเราจะเช็คแบบนี้เบื้องต้นก่อน